นายชวลิต วิชยสุทธิ์ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดนครพนมพรรคเพื่อไทย จากการลงพื้นที่ในเขตอำเภอนาแกอำเภอป่าปากอำเภอวังยาง และสามตำบลของอำเภอเมืองนครพนม คือตำบลบ้านพึ่งตำบลกุลุคุและตำบลวังตามัว พบปัญหาความเดือดร้อนของราษฎรดังนี้ หนึ่ง เกษตรกรชาวนายังไม่ได้รับเงินค่าส่วนต่างของโครงการประกันราคาข้าวอย่างทั่วถึง น่าเห็นใจชาวนาซึ่งนอกจากราคาข้าวตกต่ำยังเจอพิษโควิด และก็ลูกหลานตกงานกลับบ้าน ยังเจอการจ่ายค่าส่วนต่างที่ล่าช้าอีก สอง จากพิษโควิดอีกเช่นกัน ประชาชนตกงานจำนวนมาก บัณฑิตจบใหม่ไม่มีงานทำกลับสู่ชนบท หวังพึ่งพาเศรษฐกิจพอเพียงเกษตรผสมผสาน แต่พื้นที่ชลประทานในภาคอีสานมีน้อยกว่าทุกภาค น้ำเพื่อการเกษตรมีไม่เพียงพอ ชาวบ้านเรียกร้องการขุดเจาะบ่อบาดาลเพื่อการเกษตร ซึ่งรัฐบาลควรจัดงบประมาณให้กรมทรัพยากรน้ำบาดาลและกระจายงบลงท้องถิ่นเพื่อขุดเจาะบ่อบาดาลเพื่อการเกษตร และควรมอบนโยบายให้กระทรวงพลังงานทุ่มเทงบประมาณเครื่องสูบน้ำด้วยพลังงานแสงอาทิตย์ เพื่อลดค่าใช้จ่ายของเกษตรกร และที่สำคัญไม่ควรให้หน่วยงานที่ไม่เกี่ยวข้องกับการเกษตรการชลประทานเข้าไปทำโครงการโซลาร์เซลล์ดังเช่นที่เป็นข่าวที่เกิดความเสียหายอยู่ในขณะนี้ขอบคุณครับท่านประธาน
ครับ